ครับวันนี้เอ่อผู้กำกับชั้นมไหนครับ
รีบ
มสามค่ะ
อ่าวันนี้สอนกิจกรรมอะไรครับ
อ่า เป็นการถักสายโยงยศค่ะ
อ่า
ของโรงเรียน
ยัง
ผู้กำกับอ่
ใช้เสียง
เนตรนารีค่ะ
ากลุ่มเรียนรีมอ
ใช้
ม
กลุ่มกลุ่ม
เสียง
สามกองห้าค่ะ
ไหนกลุ่มไหน อาจารย์อะไรครับ
กองสามค่ะ
อ่าอ่าวันนี้สอนสายยงยศ
การ
ค่ะ
เอ่อ
ถักสายยงยศ
นั่ง
สายยศผู้กำกับทำเป็นอยู่แล้ว
หยุดใช้เสียงเดี๋ยวนี้
หรือ ก็สอนนักเรียนทำ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่ออันหนึงเนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จเอ่อ
ยัง
ต้องใช้ทักษะ
เดี๋ยวคุณสั่งทำโทษ
นักศึกษายังไม่ไม่ยากไหม
หนึ่ง
ขึ้นต้นด้วยเงื่อนอะไร
สอง
เอ่อไม่ถึงกับใช้
ตะกร้อไหม
สาม
เงื่อน ไม่ถึงกับใช้เงื่อนนะคะ
เนาะ อ๋อแต่เมื่อผูกไปผูกมาแล้ว
สี่
ใช่แต่จะยาก
ก็ได้
ห้า
หน่อยตอนขึ้นต้นกับตอนลงท้าย
นิ่งตบมือหนึ่งครั้ง
ตอนตอนเนี้ย
อืม
ค่ะ
อันเนี้ย
หนึ่งครั้ง
จากประเมินในสายตานักเรียนเราทำได้กี่เปอร์เซ็นต์
สองครั้ง ตบได้แค่นี้เหรอ
เด็กทำทุกคนไหมหรือเป็นคู่หรือเป็นเดี่ยว
เอาใหม่ ตบมือหนึ่งครั้ง
ทำทุกคนค่ะ
ทำเอง
สองครั้ง
ทำทำเองได้อยู่เนาะ
เด็กทำเอง
สามครั้ง
เอ่อสายยงรถชั้นมสาม
แต่ใช้เวลาเรียนรู้
นิ่ง
ประมาณสองสัปดาห์สัปดาห์
ยืด
ใช่ค่ะ
ที่ สัปดาห์ที่
ที่สามถึงจะมันทำเป็นเส้นได้
หัวหน้า และหัวรอง
ค่ะ
อืม
หัวหน้า
แล้วมีการ
ออกมา
มีแนวทางจะให้เด็กประดับไหมใส่มาโรงเรียน
นับหนึ่ง ลูกเสือ
มีค่ะ
ใส่กอง
เนตรนารีเร็วนะคะ
เอ่อเดี๋ยวค่อยว่ากันถัดไปเนาะโอเคครับ
สอง
อันนี้วันที่เท่าไหร่ครับวันนี้
สาม
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหก
สี่
สิงหาหกสามโรงเรียน
ห้าไปหาคุณสุรศักดิ์
โนนสูงศรีธานี
โอ้แสงนักเรียนเก่งทุกคนครับมสามขอบคุณครับ
เข้าแถวเป็นห้อง
สวัสดีครับ.